ที่จะให้ดูวันที่3นะครับ จริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากไข่แดง ไข่แดงคือโปรตีน โปรตีนคืออะไรครับ เห็นไหม
ครู บอกว่าจะมาบรรยาย9 โมงตอนนี้9 โมงกว่าแล้ว <laughs> ใช่ไหม อันนั้นต้องฟังนะครับ เดี๋ยวครู
มีรูระบายอากาศตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เจาะเป็นรูเพื่ออะไรนะครับ พัดลมจะดูดความชื้นขึ้นข้างบนแล้วมาชนกับเพดาน ก็คือฝา
เดี๋ยวข้าไปแล้วครับ เอาวางนี่เอาวางนี่เลยเอาวางนี่เลยเลี้ยงไปเลยเลี้ยงเลยเดี๋ยวจะเอานี่เก็บละ นี่แหละอันนี้ลงไปลง
อันนี้อาหารอะไรนะครับ
นะ มันก็จะออกนะครับออกมาเหมือน เม็ดอาหารปลาทั่วไปเห็นไหมครับนะ แต่ว่าต้องทิ้งให้มันแห้งก่อนนะครับทิ้งให้ขี้วัวมันแห้งนะแล้วก็มันจะ ลอยน้ำได้
ส่งให้ชิวส่งให้ เขาส่งให้ชิวส่งให้ นั่นแหละนั่นแหละครับอย่างนั้นแหละ